สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับ KONGTAB คุงอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเกมนะครับ Starving Artists นั่นเองนะครับก็เป็นเกม Donation Game นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงว่าวิธีการได้ Robux แล้วก็ได้ Robux จริงหรือเปล่านะครับแต่ก็สำหรับเกมนี้นะครับมันก็จะมีอีกเกมหนึ่งที่คล้ายกันนะเป็นเกม Donation เกมแบบซื้อเสื้อนะครับแต่นั่นก็คือเราจะได้ของเป็นเสื้อมาเลยใช่ไหมก็จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่เนี่ยนะครับคือเราจะมาพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบแนววาดรูปแล้วก็ไปขายนะครับก็สำหรับหัวข้อใหญ่ๆนะครับที่เราจะมาพูดวันนี้นั่นก็คือวิธีการได้ Robux กับจะได้ Robux จริงหรือเปล่าแล้วสำหรับสายฟรีเนี่ยเขาสามารถทำได้หรือเปล่าก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อนี้กันนะก็สำหรับการจะได้ Robux จริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าสายฟรีอดนะครับก็คือถ้าคุณเป็นสายฟรีไม่เติม Robux เนี่ยก็คืออดนะครับเพราะว่าการทำเนี่ยมันต้องมีต้นทุนเองนะครับถ้าไม่มีต้นทุนเนี่ยคือคุณอดการสร้างไปเลยนะครับก็สำหรับต้นทุนที่ผมบอกนะครับก็คือเกมเนี้ยมันจะเหมือนเกมที่ขายเสื้อเลยแต่แค่ให้เราวาดรูปแบบนี้นะครับวาดรูปอะไรไปเล่นๆเลยแต่ผมจะวาดให้ดูสักรูปนะครับ นี่ตึ๊ดๆเนี่ยครับวาดรูปอะไรก็ได้นะครับที่คนอื่นเขาถูกใจนะครับแล้วก็กด finish นะครับว่าผลงานเราสวยแล้วอ่ะกด finish เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการมากดตรงนี้นะแล้วก็ทำการขายสักรูปหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมคุณจะเห็นเขาว่าเขาเขียนคำว่า enter shirt ID here นะครับกับ enter game pass ID here นะครับนั่นก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่มีต้นทุนในการทำเสื้อ10 Robux เนี่ยเราก็ไม่สามารถขายได้นั่นเองนะครับ ข้อสำหรับการทำเสื้อนะครับก็นี่นะครับการทำเสื้อเราก็ต้องไปโหมดใน create ตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่ shirt นะแล้วก็ create a shirt นะครับก็ให้เรามากดทำไฟล์ตาม YouTube นะครับที่เขาสอนทำเสื้อนะหรือเราไม่ต้องทำสวยนะเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวกลางนะครับก็ให้เราใส่เสื้อไปเลยนะครับใส่เสื้อของเรานะที่ต้องการให้คนอื่นให้เรียกว่าอะไรที่ต้องการเป็นตัวกลางนะครับที่เราทำมาแล้วเป็นพวกแบบเสื้อตาม Google ก็ได้นะครับก๊อปมาก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวกลางนะครับหรือจะทำเองก็ได้นะแล้วก็ให้เรากดนะครับอัปโหลด10 Robux นั่นเองถ้าสมมติเนี่ยเราไม่มี10 Robux เนี่ยคือเราอดเลยนะอดในการขายเลยนะครับหรือเราจะทำใช้ game pass ก็ได้นะเนี่ยพอเรากดจะซื้อนะครับเราก็ต้อง game pass เหมือนกันนะครับวิธีทำก็คล้ายๆกันเลยนะครับไปหาดูได้นะครับก็สำหรับแบบนี้ก็สรุปได้ว่าสายฟรีอดนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆนะแต่ก่อนเราจบไปเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดเกี่ยวกับเรื่องการวาดรูปสวยหรือไม่สวยเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลต่อการที่จะขายออกหรือขายไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมให้ดู leaderboard นะครับนี่ก็คือเสื้อนะครับที่ไม่ใช่เสื้อสิเป็นรูปภาพนะครับที่คนเขาซื้อเยอะที่สุดนะครับ5อันดับนะเนี่ยอย่างเช่นดูอันดับ1ดูเขากวาดไปกี่ Robux แล้วแต่ว่ารูปเขาอ่ะบอกตามตรงนะเขาก็ไม่ค่อยได้วาดสวยเท่าไหร่นะครับแต่ดีไซน์ของเขานะเขาถูกใจคนสร้างนะเรียกว่าอะไรเป็น คนที่ซื้อไม่ใช่เขาจะซื้อรูปสวยอย่างเดียวนะเขาจะซื้อรูปที่ถูกใจนะครับอย่างเช่นเนี่ยเป็นการวาดเล่นๆนะแต่พอมาดูจริงๆคนเขาซื้อเยอะเป็นอันดับที่4ของ leaderboard เลยนะครับอันนี้ก็คนที่เรียกว่าอะไร มีทั้งคนที่ซื้อโรบซื้อไอศิลปะไปแพงที่สุดกับมีคนที่เอาอะไรกวาดเงินไปได้เยอะที่สุดนะครับ ก็มีหลายอันเลยนะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปผมเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ